Don't Stop the Music เพลงเปิดตัวในตลาดเพลงสากลของ 2NE1 เมื่อปี 2010 นอกจากจะใช้เป็นเพลงประกอบโฆษณาในเมืองไทยแล้ว ทางวงยังตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญแก่แฟนเพลงชาวไทย ความประทับใจครั้งนั้นนำมาสู่การขยายตัวของ Black Jack หรือกลุ่มแฟนคลับของวง 2NE1 ในเมืองไทยอย่างล้นหลาม แต่วันนี้ตำนานของสี่สาวที่มีลีลาการร้องและเต้นเป็นเอกลักษณ์ คงเหลือเพียงความทรงจำ เมื่อ YG Entertainment ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า 2NE1 ได้ยุติบทบาทในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปเป็นที่แน่นอนแล้ว
Don't stop the music.
แถลงการของ YG Entertainment ระบุว่าสัญญากับวง 2NE1 หมดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อีกทั้งมินจีนหนึ่งในสมาชิกสำคัญ ประกาศแยกตัวจากวงไปก่อนหน้านี้ ทำให้ต้นสังกัดและสมาชิกตัดสินใจยุบวง หลังจากปรึกษาหารือกันมาแล้วหลายครั้ง การที่ 2NE1 ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นสัญลักษณ์ของค่าย YG มาถึง 7 ปี ตัดสินใจยุบวง ถือเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างมาก แต่ทางค่ายคิดว่าคงเป็นเรื่องยากเกินไปที่จะให้สมาชิกดำรงสถานะการเป็นวงต่อไป เพื่อความชัดเจนจึงตัดสินใจให้การสนับสนุนสมาชิกที่เหลือในฐานะศิลปินเดี่ยว โดย CL และซันดาร่าปาร์คคือ 2 สมาชิกที่ต่อสัญญากับต้นสังกัดแล้ว ยกเว้นปาร์คบอมที่ไม่ต่อสัญญากับทาง YG 2NE1 สร้างความแตกต่างให้กับวงการเคป๊อปด้วยการเปลี่ยนภาพจำเดิมๆของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี ที่เน้นจุดขายที่ความอ่อนหวาน ด้วยฉีกแนวไปสร้างเอกลักษณ์ด้วยดนตรีสไตล์ฮิปฮอปและแฟชั่นการแต่งตัวสไตล์โกธิกที่หลุดโลก จึงเป็นที่จับตาในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของวงการเคป๊อปตลอดมา
Oh my god.
สถานะของ 2NE1 เริ่มสั่นคลอนหลังกิจกรรมถูกระงับตลอด 2 ปี หลังกรณีที่ปาร์คบอมถูกจับในข้อหานำสารต้องห้ามเข้าเกาหลีใต้เพื่อรักษาโรคซึมเศร้า ส่งผลให้สมาชิกวงหันไปรับงานเดี่ยว โดยซันดาร่าปาร์คกลับไปรับงานละคร CL ไปทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยว กระทั่งการประกาศออกจากวงของมินจี ที่ไปเปิดโรงเรียนสอนเต้นรำของตนเองเมื่อต้นปี นำไปสู่การปิดฉากของสุดยอดเกิร์ลกรุ๊ปแห่งยุคในที่สุด ปี 2016 ถือเป็นปีที่เกิร์ลกรุ๊ปรุ่น 2 หรือเกิร์ลกรุ๊ปที่แจ้งเกิดในทศวรรษแรกของปี 2000 ประกาศยุบวงไปแล้วมากมาย ทั้งคาร่า โฟมินิต และเรนโบว์ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากกรณีที่ศิลปินและต้นสังกัดไม่ต่อสัญญากัน โดยกฎหมายแรงงานเกาหลีใต้ไม่อนุญาตให้เซ็นสัญญาศิลปินเกิน 7 ปี ทำให้วงที่แจ้งเกิดเมื่อปี 2009 จะหมดอายุสัญญาในปีนี้ ซึ่งรายที่ไม่ต่อสัญญาใหม่ต้องยุบวงไปโดยปริยาย